เดินทางมายังประเทศกัมพูชาเพื่อลงแข่งชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี เข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันแล้ว ทีมชาติไทยต้องพบศึกหนัก เพราะว่าต้องดวลกับออสเตรเลียทีมเต็งหนึ่งของรายการนี้ นอกจากความพร้อมในการซ้อม การวางแผน การฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะ จิตวิทยา และสิ่งที่ลืมไม่ได้คือเรื่องของอาหารการกิน อันนี้สำคัญจริงๆครับ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง อยู่ที่กัมพูชามาครึ่งเดือนแล้ว จะมีบ้างที่เบื่ออาหารของทางโรงแรมจัดให้ มื้อนี้อาจารย์พยงขุนเนน หัวหน้าผู้ฝึกสอน ทำครัวให้นักเตะด้วยตัวเองครับ จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกับน้องแก๊ง ก้องกีดาการกิ่งทอง มิดฟิลด์ทีมชาติไทย ขออาสาเป็นพิธีกรพิเศษให้
สวัสดีคุณท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์โค้ชพยงทำกับข้าวให้เด็กๆกินครับเชิญต่อครับ เดี๋ยวครับท่านพยงครับ วันนี้ทำกับข้าวอะไรให้เด็กๆทานครับ
ข้าวอะไรจอน
จะอ่าน
อันนี้เย็นก็คงจะเป็นกะเพราหมูนะหมูมันเป็นหมูหมูบด
<laughs> หมูบดอาจารย์
นะ อ่าใส่กะเพราแล้วก็มีกะเพราไก่นะอีกอย่างหนึ่ง
ที่ที่บ้านเมียใช้ทำไหมนะอาจารย์
ก็มันก็ต้องช่วยๆกันนะนะอืมธรรมดา มาอยู่อย่างนี้มันก็ต้องช่วยๆกัน
ทำมากี่วันแล้วนะอาจารย์หรือวันแรก
ก็เอ่อวันนี้วันที่สองแล้ว เมื่อวานก็ทอดไข่
เด็กๆกินเป็นไงบ้างบอกเด็กๆกินอร่อยไหม
ทุกคนกินแล้วก็หลับสบายทุกคนเลย
อ่าและห้องน้ำเต็มทุกห้องเลยวันนี้ สวัสดีครับ ก้องกีฬาการรายงาน
สำหรับกับข้าวที่อาจารย์พยงลงมือทำเป็นผัดกระเพรา ซึ่งเมนูนี้ทางโรงแรมไม่มีให้ ต้องให้ทีมงานไปจ่ายตลาดมาทำกันเองครับ น้องแก๊งแซวอาจารย์พยงแทบเสียหลักว่าอยู่บ้านเมียให้ทำบ่อย ก่อนปล่อยมุกต่อมา มื้อนี้กินเสร็จแล้วห้องน้ำเต็มทุกห้อง เรียกเสียงฮาลั่นห้องอาหารที่ปรินเซสโฮเทล แต่ยืนยันนะครับว่าอาจารย์พยงไม่ได้เก่งแค่คุมทีมอย่างเดียวครับ ทำอาหารก็อร่อยด้วย
หลังจากเมนูเสร็จครับให้ผมเดี๋ยวผมไปถามเพื่อนๆว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เดี๋ยวรสชาติที่อาจารย์พยงทำเป็นไงบ้างครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยมากครับ
มากมาก
คนแรกบอกอร่อยนะครับ ตามคนต่อต่อคนสองคนสอง ครับผม อาจารย์พยงทำเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับรสชาติดี
เค็มๆไปไหมเค็มไหมเขาใส่น้ำตาลเยอะไปหน่อยมั้ย
พอดีครับพอดี
นะครับ พิสูจน์ได้แล้วว่า กับผัดกะเพราของอาจารย์พยงอร่อยครับ
กินไปด้วยฮาไปด้วย ขวัญกำลังใจดีเยี่ยมก่อนลงแข่งกับออสเตรเลีย ในวันศุกร์ที่ เจ็ด นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เชื่อว่าถ้าชนะออสเตรเลียได้กินอะไรก็คงอร่อยครับ แต่เสียดายจริง ถ้าอาจารย์พยงว่างมาทำกับข้าวให้ทุกมื้อคงจะดีไม่น้อย นี่แหละเมนูเด็ดที่ทุกคนต้องติดใจ กระเพราไก่ฝีมือโค้ชยง เชฟจำเป็นทีมชาติไทย ยู สิบหก และต้องขอบคุณน้องแก๊งพิธีกรพิเศษด้วยครับ